นะคะ เพราะใจที่สงบจะให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ถ้าเป็นกิเลส ก็จะทำให้กระดูกผุ ค่ะ หัวข้อบอกว่าเลือกการเฉลิมฉลอง นักเขียนชื่อมาริลิน แม็ก เอนไท แบ่งปันสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากเพื่อนคนหนึ่งว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับความอิจฉาคือการเฉลิมฉลอง แม้เพื่อนคนนี้จะพิการทางกายและเจ็บปวด และต้องเจ็บปวดเรื้อรัง ซึ่งทำให้เธอไม่อาจจะพัฒนาพรสวรรค์ที่มีได้ดังหวัง แต่เธอกลับสามารถรวบรวมความสุขและเฉลิมฉลองกับคนอื่นๆได้อย่างพิเศษ และนำมาซึ่งความอิ่มเอิบใจแก่ทุกคนที่ได้พบเจอ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลง มุมมองที่ว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความอิจฉาคือการเฉลิมฉลอง ยังคงอยู่กับฉัน เตือนให้ฉันคิดถึงเพื่อนคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนใช้ชีวิตในแบบเดียวกัน ที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร และมีความยินดีที่จะลึกซึ้งและจริงใจให้กับผู้อื่น ความอิจฉาเป็นกับดักที่หลงเข้าไปติดได้ง่าย มันเติบโตบนความเปราะบางบาดแผลและความกลัวที่ลึกที่สุดของเรา และคอยกระซิบบอกเราว่า หากเพียงเราเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ เราก็คงไม่ต้องลำบากและรู้สึกแย่อย่างนี้ ดังเช่นเปโตรได้เตือนผู้เชื่อใหม่ใน1 โครินธ์ใน1เปโตรบทที่2ว่าวิธีเดียวที่จะละจากความโกรธ จากความโกหก ขอโทษวิธีเดียวที่จะละจากความโกหก ที่ความอิจฉาเคยบอกเรา ก็คือโดยการหยั่งรากลึกในความจริง และลิ้มรส คือมีประสบการณ์อย่างลึกซึ้งในพระกรุณาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะสามารถรักพี่น้องอย่างจริงใจ เมื่อเรารู้จักแหล่งแห่งความสุขที่แท้จริงนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าอันทรงชีวิตและดำรงอยู่ เราจะเลิกเปรียบเทียบ เมื่อเรา ระลึกได้ว่า แท้จริงแล้วเราเป็นใคร เราเป็นสมาชิกอันเป็นที่รัก ที่ทรงเลือกเป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเราถูกเรียก ให้ออกจากความมืดไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ คำถามคือตัวอย่างของความสุข โดยไม่ต้องมีการเปรียบเทียบใด ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณ การได้รู้ว่าคุณเป็นพระกายของพระคริสต์ทำให้คุณไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอย่างไร ขอบคุณพระเจ้า เอเมน ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์พี่น้องเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะว่า เราทุกคนก็ได้รับพระคุณเหมือนกัน นะคะ พระเจ้าประทานให้กับเราแต่ละคน ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานคำอธิษฐานนะคะ พระเจ้าแห่งความรัก ผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งสิ่งดีทุกอย่าง โปรดช่วยลูกจากคำโกหกของความอิจฉา จากคำโกหก ที่ดูดเอาความสุขไป และกระทำให้กระดูกผุ โปรดช่วยลูกให้เฉลิมฉลองในของขวัญแห่งชีวิต อันงดงาม ในอาณาจักรของพระองค์ ที่ประทานให้กับลูก ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องสามารถที่จะ แบ่งปันได้ถึงสิ่งที่ท่านได้รับนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ เชิญค่ะคุณตุ๊กค่ะคุณอ้อยเปิดพร้อมกันเลย
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สิ่งที่ได้วันนี้นะคะ ที่ ก็พระเจ้าปรารถนาให้เรา ดื่มน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่บริสุทธิ์ก็คือไม่มีสารเจือปนคือทำ ชีวิตของเราอ่ะให้ คือไม่มีความผิดบาปคือให้เข้าไป คือหาพระเจ้าด้วยความบริสุทธิ์อะค่ะ
อาเมน
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่วันนี้เราก็ปรารถนาชีวิตเช่นนั้นที่จะเดินกับพระเจ้าที่ ให้ชีวิตของเราทำตามน้ำพระทัยที่จะไม่โดนล่อลวงไม่โดนเข้าไปในสู่การทดลองที่ ในความผิดบาปที่เราจะ คือ ต้องตัดสินใจต้องแลกอย่างเงี้ยค่ะก็คือขอพระเจ้าช่วยเหลือเรา อย่าให้เราเข้าไปในสู่การทดลอง เหล่านั้นค่ะ
อาเมน
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะอาเมน ค่ะเชิญคุณอ้อยค่ะ
ค่ะ ได้เกี่ยวกับว่าคือเมื่อคืนนี้อ้อยฝัน ซึ่งมัน เรารู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้า พระองค์ต้องการบอกอะไรกับเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้อ้อยฝันเห็นพี่นี พี่มาลินีนะฝันว่าแกไปนั่งขายตัวอยู่ที่ประตูเมือง กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วอ้อยก็เดินอ้อยคืออ้อยน่ะอ้อยก็ฝันเห็นกระแตด้วยแต่เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า เรื่องกระแตกระเต๋าน่ะเป็นสิ่งที่ดีคือไปรับใช้ด้วยกันไงคะแล้วก็เกิดผลมากอะไรอย่างเงี้ยน่ะในฝันน่ะแล้วก็ชื่นชมยินดีทีนี้เดินผ่านประตูเมืองพี่ไมค์ ปรากฏว่าเห็นพี่เนีย แต่งตัวสวยมาก แต่แต่งตัวสวยในลักษณะที่รอผู้ชายมาซื้อบริการอย่างนี้นะคะ ที่ประตูเมืองอย่างนี้นะแล้วทีนี้เราก็ เสียงของพระเจ้าก็พูดว่า ไปช่วยเขาออกนั้นหน่อย เขาก็เลยแบบว่าเรียกอ้อยเนาะอ้อยถ้าอ้อยไม่มารับพี่เร็วๆอ่ะพี่จะไปอยู่โยเลแล้วนะ พี่จะไม่รออ้อยแล้วนะอะไรนะเหมือนแบบประชดเราพูดเรียกร้องจากเราเพื่อเราจะไปช่วยอะไรเงี้ยเนาะในฝันแล้วข้างในเราก็รู้สึกว่าพระเจ้าถึงเวลาหรือยัง เอาไปช่วยเขาออกจากโยเลสิแล้วคนหลายคนที่ออกไปจากคริสตจักรเนาะไม่ว่าก่อนหน้านั้น อะไรเงี้ยเขาไปโยเลกันอย่างนี้นะอาจารย์ ในฝันนะแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
พี่นีก็บอกว่ามาเร็วๆนะถ้าไม่มานะฉันจะไปโยเลแล้วนะ เนี่ยฉันมานั่งขายบริการพี่มานั่งขายบริการเนี่ยเพื่อประชดคริสตจักรอะไรอย่างเงี้ย ในฝันนะทีนี้พอเราอ้อยมาทำมหาสนิทวันนี้อ้อยทำมหาสนิทตั้งแต่ตี
อืม
4พอทำแล้วนะได้ถ้อยคำว่าพระเมตตาของพระเจ้าเทลงมาในชีวิต
อืม
ของแต่ละคน อ้อยก็เลยแบบคิดถึงในวันนี้ในข้อสุดท้ายนะคะที่บอกว่าพระเมตตาคุณของพระองค์
อืม
เราเป็นประชากรของพระองค์ เราจึงได้รับพระเมตตาคุณของพระเจ้าในข้อ 10นะคะ
อาเมน
เราเป็นประชากรของพระเจ้า
อาเมน
เราจึงได้คือครั้งหนึ่งพวกท่านไม่ได้เป็นประชากรของพระเจ้าแต่บัดนี้ท่านเป็นประชากรของพระองค์ครั้งหนึ่งพวกท่านไม่ได้รับพระเมตตาแต่บัดนี้ท่านได้รับพระเมตตาแล้ว
อาเมน
ก็เลยคิดถึง หนึ่งคิดถึงว่าเราได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า แต่ว่าคนอื่นๆ 2-3 คนที่ออกไปก่อนหน้านี้ไม่ว่ากลุ่มไหนกลุ่มบันนึกหรืออะไรก็ตามนะ อันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะพระเจ้าไม่ได้ให้ช่วยมันเหมือนว่า เขาลงลึกแล้วน่ะเขาไปแล้วเขาไปอยู่กลุ่มโลเลเลยในฝันนะคะ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายคนประมาณในฝันน่ะประมาณ 3-4 คนนะคะที่ไปอยู่กลุ่มโยเลแต่ว่าพี่นีเนี่ยกำลังตัดสินใจ แล้วก็เป็นนักขายบริการเพราะอาจารย์แชร์เรื่องโฮชยาไง งึดขึ้นได้เลยใช่เมื่อคืนนี้ฝัน โอ้โหเชยาเนาะภรรยาก็ขายตัวก็ไปรับมา
อืม
ขายอีกก็ไปรับมาอีกอะไรอย่างนี้นะ ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าพระเมตตาคุณมาถึงท่ามกลางชีวิตของเรา แล้วเรื่องความบริสุทธิ์เนาะอีกข้อหนึ่งที่บอกเป็นปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์เนี่ยเหมือนเมื่อเช้านะอ้อยได้เมื่อเช้าว่าให้เราสารภาพบาปถ้าพี่น้องมาตั้งแต่ต้นนะพี่น้องจะได้สารภาพบาปหลายหัวข้อมากที่อ้อยพาสารภาพบาป แล้วก็โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ชำระบาปของเราอย่างนี้นะคะ
อาเมน
ก็เลยว่าวันนี้น่ะเป็นวันที่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เราได้รับพระคุณและพระเมตตาคุณของพระเจ้า ก็เลยอยากให้ฐานเผื่อพี่นีวันนี้ด้วยกันเนาะ
อาเมน
ว่าเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์แชร์เรื่องโฮเชยาน่ะ มันตรงกับในความฝันของอ้อยเลยขอบคุณค่ะ
อาเมน ค่ะ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอเชิญท่านต่อไปค่ะ เชิญค่ะ หมดแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ค่ะเชิญค่ะชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าของผู้ก็ได้ข้อ10ค่ะ เมื่อก่อนพวกท่านไม่ใช่ประชากรแต่บัดนี้พวกท่านเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วเมื่อก่อนพวกท่านไม่ได้รับพระเมตตาแต่บัดนี้พวกท่านได้รับพระเมตตาแล้วขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์
อาเมน
ที่พระองค์ทรงเลือกเรา ที่พระองค์ทรงเลือกเรา แต่เราไม่ได้เลือกพระเจ้าเหมือนยอห์นใช่ไหมคะ15ข้อ6ที่ท่านอาจารย์ได้แบ่งปันไปนั้น
15 16 ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะคือให้เรา ได้รู้ตัวค่ะว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราได้รับสิทธิเป็นบุตรก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็แถมยังไม่พอเราได้รับพระเมตตาคุณจากพระเจ้าอีก ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะลูกขอบคุณพระองค์ค่ะสำหรับพระสัญญาของพระองค์
อาเมน
ให้เราได้ยึดพระพันธสัญญานี้นะคะไว้จนชีวิตของเราจะหาไม่นะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ค่ะ
อาเมน ค่ะ เมื่อสักครู่นี้มีเอสลาเชิญค่ะ
สวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ที่ทำให้รู้ว่าเราเป็นศิลาอันมีชีวิตของพระองค์
อาเมน
แล้วก็ได้ที่ว่าข้อ9ค่ะแต่ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วเป็นปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติที่บริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระองค์โดยเฉพาะเพื่อท่านทั้งหลายจะได้สำแดงพระบารมีของพระองค์ ผู้ที่ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืดและนำไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์
อาเมน
ขอบคุณพระองค์ค่ะแล้วก็ ขอแจ้งข่าวดีล่วงหน้านะคะวันนี้ ประธานาธิบดียูเครนจะคุยกับปูตินแล้วนะคะ ก็คงจะยุติสงครามเร็วๆนี้ แล้วก็ อเมริกาไม่แทรกแซงนะคะ เราสบายใจได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ ค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ หมดแล้วนะคะ ฮาเลลูยา หมดแล้วเราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้า มีไหมคะ ต้องนับใช่ไหมคะ1 2 <laughs> มาช้าเชิญค่ะกระแตค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะอยากจะพูดถึงเรื่องพี่นีเหมือนกันอยู่ๆก็นึกถึงแกนะเมื่อเช้านี้ก็คิดถึงแกอยู่ๆก็คิดถึงแบบเหมือนไม่เคยแบบมันไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนอะ รู้สึกคิดถึงแกน่ะ
ค่ะ
มาที่ออกพูดก็เลยเนาะ มันรู้สึกตรงกันก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ พระเจ้าให้เราได้รับพระเมตตา ทุกคนก็ได้รับพระเมตตาของพระเจ้า เป็นพระเมตตาที่ไม่เคยยั้งหยุดเนาะพระเจ้ามีเวลาสำหรับทุกคนพระเมตตาสำหรับทุกคนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ อาเมน ค่ะ
กระแตจำคำของกระแตได้ไหมที่พูดในห้องเมื่อเตือนแกวันนั้นนะกระแตบอกว่า
ว่า
พระเจ้าพูดพี่แล้วแล้วพี่เมื่อไหร่พี่จะเข้ามาได้ล่ะ ก็พระเจ้าพูดกับคริสตจักรด้วยอย่างนี้น่ะ
ใช่ใช่
กระแตก็บอกพระเจ้าพูดกับคริสตจักรด้วยเราก็มาฝันพอฝันปุ๊บเราก็ มาคิดถึงพระเมตตาเรื่องไอ้หนังสือโฮเชยาเหมือนกันแต่พออาจารย์พูดปุ๊บเอามาตรงกันเลยอย่างนี้นะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเวลาที่ พระเจ้านำเนาะท่ามกลางเราที่จะช่วยเขาอีกครั้งเพื่อเขาจะไม่หลงเพราะว่าสิ่งที่เขาทำคือ เขาเหมือนแบบว่าประชดคริสตจักรนะที่เขาจะนอกใจนะอะไรประมาณนี้นะแต่เราก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงก็มีแต่พระเจ้าเนาะถ้าพระเจ้าให้เขากลับมาจริงๆก็ให้เรารับมือและช่วยเขาให้เป็น
เนี่ย
เพราะว่าพระโอชยาก็อดทนอดทนเนาะขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน
อาเมน
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะมีอีกไหมคะ เชิญค่ะ หนึ่งเชิญค่ะแม่สาวค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเราและมีความ เมตตาต่อเรา อาเมน
อาเมน เจ้าเลือกและเมตตาต่อเราขอบคุณพระเจ้าค่ะอาเมน เชิญค่ะท่านต่อไปค่ะมีอีกไหมคะ ฮาเลลูยา ขอบคุณในพระเมตตาของพระเจ้า มาแล้วนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ เราจะจบที่นี่จากพระวจนะของพระเจ้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันต่อไป พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่มาถึงเราทั้งหลาย พระองค์ให้เราทั้งหลายเป็นศิลาที่มีชีวิต และเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระองค์ได้ทรง นำเราทั้งหลายมาและพระองค์ ทรง นำชีวิตของเราทั้งหลายเสมอทุกวันเวลา พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราเดินตามลำพังแต่พระองค์ทรงมีพระเมตตา แก่เราทั้งหลาย พระองค์ได้ทรง ช่วยชีวิตของเราที่จะ เปลี่ยนเราจาก สิริหนึ่งสู่อีกสิริหนึ่งขยับเราทั้งหลาย ดีขึ้นที่ จะรู้จักพระองค์มากขึ้น รู้จักพระเมตตารู้จักความรักของพระองค์มากขึ้น และยิ่งใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ สามารถ กระทำการในชีวิตของเราทั้งหลายเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งหลายได้ โดยพระคุณโดยพระเมตตานี้ เราจึง กล้าเข้ามาถึงพระเมตตาแห่งพระคุณกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระเจ้าเพื่อจะรับเอาจากพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงโปรด นำพี่น้องของเรากลับมา ในการคืนดีกับพระองค์รู้จักพระองค์รักพระองค์ และให้ชีวิตของเขาได้จำเริญขึ้นสู่ความรอดด้วยกัน ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่ให้กับเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร เราแต่ละคนอวยพระพรคริสตจักรของพระองค์ ให้คริสตจักรของพระองค์ได้เข้าใจ และถูกเปิดตาเปิดใจเปิดหูฝ่ายวิญญาณ ที่จะเดินไปกับพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ขอมอบซึ่งกันและกันกับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน